ตายตัวนึง
ตายหนึ่ง ทำมาทำมา
ขึ้นไหมพี่
จะตายตายอีวันอีวันอีวัน ตายแน่ตาย
ตาย เก็บของมาพี่
บอกได้ตัวให้กูเหี้ย โหพี่ถ้าเยอะพี่น่าจะเยอะ
โอ้หน้าเต้สองตัวพี่
น่าจะเยอะ
ตาย
ไปเลยครับเนี่ยตัวเดียว ตายแน่
ตาย โอ้ไก่เก็บหัวไก่ไก่ตายผมเก็บอะไรไม่ได้เลยได้พกได้พกได้พก
เจอแบบเพื่อนช่วยฝาก
ได้พกพี่มาพก
ได้ป่ะเมื่อกี้แก่ตายได้ป่ะ
เฮ้ยมันเอาดำออกว่ะ
จะตาย
เอาแน่พี่ โอ้โหเอาตาย
ไม่รวมกันนะพี่เราไม่รวมกันเลย ตัวหลัง
ยิงตายตาย
ยกไปดูเลย
ขี้เกียจอัดคลิปแล้วว่ะ
โอ้โหโดนสาม ผมมาลากคุยกันสองใต้เราเลย สองใต้เราสามตัวผมเลยพี่
พี่พี่มา
สวน เคจะตาย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเจ็บนะ จะตายจะตายขวาตาย
โอ้โหจะตายพี่โดนสามตัวเยอะ
ในกลางในกลางจะตาย ตายตาย
ไอ้วันนักไอ้วันนักอะไรน่ะ
ขโมยจะตาย
ไฟนะพี่ไฟนะพี่สองตัวเอาหน่อย
มาพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่โดนพี่โดนพี่โดน
ดีที่สวนนี่พี่ พกไฟน่ะ
จบแล้ว
ผมพกไฟก่อนก็ได้ไอ้วันกำลังอ่ะ
ตายโอ้
ตาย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 ไฟตาย
เก็บเก็บเก็บหลังหลังอีกสองหลังอีกสอง
ล่วงล่วงไงไม่ได้เปิดกระเป๋าไอ้เหี้ย
โอ้บนอีกสองเลยพี่
ตายตายตาย
เก็บเก็บ
ชั้นสองพี่
สองตัว
สองอะไร
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หลัง
เอาตัวพี่เอาตัวเอาตัวตาย
พี่จะตาย โอ้
แตก
ใครใครใครได้เซ็ตเซ็ตหนึ่ง
ได้หัวได้หัวมาหัว
ตาย
ตายแน่ห้าห้า ตายตาย
โอ้โห
ไปดิ
ไม่ได้
ชั้นห้า
ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่ ชั้นสี่อยู่กับอยู่กับอยู่ไม่เก่งอ่ะอยู่กับไม่เก่งอ่ะ
ตาย
ก็ตอนแรก
คนอื่นไม่ต้องเล่น
ปรับไงมันจะไม่ได้ปรับไงพรุ่งนี้ถ้าเองเราพรุ่งนี้ก็ปรับไงปรับให้มันบางลง
มาวันไหนเนี่ย
ล่วงล่วง
มันบอกว่าจะมาวันนี้มันก็ไม่มา
ยิ้มหวานเลย
<laughs>
มาพี่เล่นคนเดียวไปก่อนนะ
ได้ได้ได้พี่อยู่กับใครมาเนี่ยอยู่กับแสนแสนมีของ
แต่มันไม่มีนะ
ไม่มีพี่
เรียบร้อย
ไม่มี
แจ็คบอกว่าอะไรแจ็คบอกว่าหุ้ยโดน
น้องกูโดนกินแป๊บเดียว
ตั้งบังเกอร์ถอยหนีเขาไงเล่นเหลี่ยมไง เล่นเหลี่ยมดึงเลือด
เมมรู้ดีสงสัยเล่นบ่อย
นี่เล่นเหลี่ยมไง เย้มาเดี๋ยวกูลงไปมาเดี๋ยวกูลงไปมึงยิงกูไหมมึงยิงกูแล้วล่ะ
กระเป๋ายูยูอาร์บอกมันไม่มีอ่ะ
ให้พี่เก็บไว้ให้ด้วย
แคปแคปไว้ก็ดีพี่
เออแหลกไอ้เหี้ยโอเซิร์ฟหลุดพอดีเลยเก็บของหลุดโหล
เอ้ยลงลงทะเบียนด้วยนะครับ ขนาดนั้น
เฮ้ยเดิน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  อุ้ยโดนโดน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่งหนึ่งแต่งหนึ่งแต่งหนึ่งสวยสวยยิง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  กระสุนกระสุนหลังกระสุนหลังกระสุนหลังนี่จะตายหายตายจะตายแล้วจะตายแล้ว สวยตัวนี้ตัวนี้ยิงให้ตายสวย คนละเซตคนละเซตแบ่งกันคนละเซต
กูเดินสองรอบพี่เจก็
สวยเฮ้ยปืนหายนี่ขอปืนหน่อยเดี๋ยวขอปืนกระบอกนี่ใครใคร
หลายคนที่เขาดาวรอด้วย
ไอพี่เจ มันมีคนลงมันคิดไม่ถึงสามสิบวิกูได้วะ
สิบนาทีถ้าเขาไม่ติดต่อมาถือว่าจงใจไม่รับ
โหลพี่โหลพี่
ฮะ
เดี๋ยวที่ผมดีกว่าทีนี้เจ้าของเขามาอะไรแล้วอ่ะ
ให้ลิงตัวเลยเฮ้ย ทีมเซ็ตกันดิเดี๋ยวพี่ลงอาหาร
มึงก็ไม่ดึงมึงไม่ดึงกูอีกแล้วมึงไม่ดึงกูอีกแล้ว
มานี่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  ไหนวะเอากู
ลอกก่อนนะป่ะเที่ยงคืน
มึงได้แก้แน่สัตว์
ผมมาเล่นข้างในเหรอ
ไอ้อย่างพี่มันกลัวกูจัดเลยนะเว้ยมันใช้ตั้งแต่กูนะเว้ย
ก็ ก็บอกอยู่น้ำวิ่งกูไม่มี
มาดิเฮ้ย
ไปเด้ เยอะกว่านี้มีอีกไหม
มาดิกูสองเซตอะมาดิ มาดิ เก็บเรื่อง
ฟัน